จะพาไปอีกหนึ่งแขนงนะครับของการทอผ้าที่มีหลายแบบ แต่ครั้งนี้ครับไม่ใช่แค่เพศหญิงเท่านั้น แต่คุณผู้ชายนะครับอย่างคุณยานวรุษศรีวิราชเนี่ยเขาก็เอาได้นำเสนอเรื่องราวของผู้ชายทอผ้าที่ยังคงเป็นวัฒนธรรมที่สามารถสานต่อได้ถึงแม้จะเป็นผู้ชายติดตามได้ในพิกัดพลเมืองครับ
กว่าจะมาเป็นนะคะผู้ชายทอผ้า ที่ชื่อคุณจงจรูญมโนคำหรือว่าคุณโจเนี่ยค่ะนี่เลยนี่คือผลงานของเขานะคะเจ้าของพิพิธภัณฑ์ผ้าและประธานกลุ่มทอผ้าบ้านคุ้มไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยนะกลุ่มไทยยวนลับแลอพยพมาจากเชียงแสนมีประเพณีสืบทอดต่อกันมาค่ะนั่นก็คือการทอซิ่นตีนจกถือว่าเป็นหน้าที่สำคัญของผู้หญิงในชุมชนนะคะทุกคนต้องหัดทอเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันส่วนผู้ชายทำอะไรสมัยก่อนก็ทำนาเลี้ยงสัตว์หรือว่าตีเหล็กนะคะจะมาจับกี่ทอผ้าเนี่ยโอ้ยเป็นเรื่องที่ผิดแปลกค่ะถูกห้ามเอาไว้ตามความเชื่อดั้งเดิมแต่คุณโจยังถือว่าโชคดีมากๆที่เขาเนี่ยไม่ได้เคร่งครัดเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะคะก็ประกอบกับการเรียนรู้ได้ไวจึงช่วยสอนวิชาด้านการทอผ้าจนปัจจุบันกลายมาเป็นพิพิธภัณฑ์ผ้าซิ่นตีนจกไทยยวนค่ะ
แรงบันดาลใจก็คือเราก็เกิดในตระกูลในชุมชนของกลุ่มไทยยวนหรือไทยโยนกที่เราถือว่าอพยพมาจากเมืองเชียงแสนนะครับที่มีวัฒนธรรมติดตัวมาก็คือการทอผ้าการทอผ้าซิ่นตีนจกจะบอกไว้ก่อนนะถ้าผู้ชายทอผ้าเนี่ยมันแปลกในหมู่บ้านเขาห้ามทอนะครับไม่ใช่วัฒนธรรมที่ในชุมชนนี้ไม่สามารถที่จะสอนผู้ชายได้เป็นความเชื่อหรือเป็นความอะไรสักอย่างหนึ่งในชุมชนที่ผู้ชายไม่สมควรในการทอผ้า ผู้ชายต้องไปออกนอกบ้านเป็นพ่อบ้านไปตีเหล็ก ไปทำนาไปเลี้ยงควายอย่างเงี้ยนะครับผู้หญิงแม่บ้านก็อยู่บ้านก็เป็นแม่บ้านและเป็นผู้หญิงที่จะต้องดูแลครอบครัวก็มีการทอผ้าใช้ผมก็แหวกแนวแต่ก็ไม่ได้ทอผ้าเป็นจริงเป็นจังขนาดนั้นเพราะว่าตั้งแต่โตมา10ขวบ11ขวบเนี่ยก็เป็นลูกมือแม่ช่วยแม่ทุกอย่าง จนเราได้อายุระดับหนึ่ง15 16เนี่ยก็มาเริ่มหัดทอผ้า แต่แอบทอนะครับผมก็ได้รับการสั่งสอนจากแม่เป็นนกแก้วนกขุนทองมาก่อนนะครับก็สั่งสมมาเรื่อยๆ5ปี10ปีจนตกผลึกเราสามารถจะทำได้การทอผ้าซิ่นจกแบบโบราณเนี่ยเหลือแค่2หมู่บ้านเท่านั้นที่หลักๆก็คือบ้านคุ้มกับบ้านนาทะเลฉะนั้นผมก็เล็งเห็นแล้วว่าศิลปะหรือศาสตร์ตัวที่เรารักที่เราชอบที่เราอยู่ในชุมชนที่เป็นชีวิตจิตใจของเราเนี่ยมันกลัวมันจะสูญหายฉะนั้นเราต้องมาตั้งกลุ่ม ผ้าซิ่นจก บ้านคุ้มกับบ้านนาทะเล ก็เกิดการคิดงานใหม่ คิดรูปแบบใหม่อย่างที่บอกก็คือการจกแบบด้านดีอาจจะมีการพลิกแพลงจกด้านดีเพื่อให้เกิดความคล่องตัวหรือเกิดการจกง่ายขึ้นนะครับคนลับแลก็จะมีการประยุกต์ผ้าซิ่นตีนจกประยุกต์สีสันขึ้นมาจนเกิดอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ของลับแลก็คือ มีการฮิตสีเหลืองกับสีเขียวเป็นหลักกลายเป็นอัตลักษณ์ของลับแลว่าลับแลก็ต้องเป็นซิ่นตีนจกเขียวเหลือง จนมาถึงปัจจุบันผ้าซิ่นตีนจกผืนหนึ่งไม่ใช่ทำกันง่ายๆต้องมีความอดทนมีความวิริยะในการที่ทอผ้าจะเสร็จผืนหนึ่งต้องมีความรักในศาสตร์ตัวนี้เป็นจุดขายจุดหนึ่งในปัจจุบันคือเราได้สร้างตรงนี้เพื่อเป็นอนุสรณ์หรือเป็นแหล่งความรู้ที่จะคนสนใจเขาจะมาเก็บเกี่ยวความรู้ได้และเราสามารถถ่ายทอดได้
แล้วการทอผ้าในแต่ละผืนก็ต้องอาศัยทั้งสมาธิความอดทนแล้วก็ต้องใจรักมากๆค่ะ อย่างปัจจุบันคุณโจพยายามสืบทอดวัฒนธรรมไทยยวนนี้ ให้คงอยู่คู่เมืองลับแล แต่ก็ต้องเผชิญกับความท้าทายกระแสสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ คุณโจและกลุ่มช่างทอผ้าก็ได้ฝากทิ้งท้ายเอาไว้นะคะว่า การจะรักษามรดกนี้ไว้ได้จำเป็นต้องมีผู้สนับสนุน หากมีคนซื้อก็จะมีคนทอ นี่คือหัวใจสำคัญในการสืบทอดวัฒนธรรมการทอผ้าไทยยวนให้ดำรงอยู่ต่อไปค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณนักข่าวพลเมืองของเราในเรื่องนี้วันนี้กับคุณยานวรุษศรีวิราชนะครับที่ส่งเรื่องราวของคุณจงจรูญมโนคำมาและนี่คือตัวอย่างของเรื่องราวที่ถูกนำเสนอผ่านสายตาของพลเมืองอย่าปล่อยให้เรื่องราวสำคัญรอบตัวของคุณนั้นหายไปครับคุณผู้ชมเองก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งของการบอกเล่าเรื่องราวของท้องถิ่นเพียงแค่สแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้แล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน CSite ThaiPBS ครับแล้วก็มาบอกเล่าเรื่องราวของคุณให้คนทั้งประเทศได้รับชมไปด้วยกันนะครับ
นี่แหละ
สวยงามมากๆนะคะ จริงๆในแต่ละพื้นที่เนี่ยเนาะเขาจะมีลายผ้าที่เป็นเอกลักษณ์อย่างอุตรดิตถ์นะคะ อุดรธานีอีสานเนี่ยเขาก็จะมีลายผ้าในแบบของเขาด้วยเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นนักสะสมผ้าจะดูออกดูรู้เลย
ค่ะ